สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเฮามาจากโครงงานสังคมศึกษา เรื่องโฮงตุ้งเติง อนุรักษ์วิถีกลอง บ้านหัวดอนคอนสาย สืบสานภูมิปัญญาสู่สังคม
และมื้อนี้ครับ เฮาได้มาสัมภาษณ์พี่อาจารย์นักดนตรีนะครับ ที่ได้มีการละเล่นเกี่ยวกับกลองครับ ต่อไปผมก็จะให้พี่เพิ่นได้โชว์การตีกลองให้พวกเฮาเบิ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนักดนตรีศิลปินอิสระครับ มีความสนใจเรื่องกลองและก็การละเล่นที่เกี่ยวกับกลองนะครับ เป็นนักดนตรีอิสระครับ อันนี้เป็นการสาธิตจังหวะกลองนะครับ เป็นจังหวะดนตรีพิธีกรรมนะครับ การลงข่วงแถวศรีสะเกษ แถวอำเภอกันทรารมย์นะ เป็นลายลำเพลิน จังหวะก็จะเป็นจังหวะกลองที่มีความสนุกสนานขึ้นมานะครับ เป็นดนตรีพิธีกรรมครับ
หนูอยากฮู้นำว่าค่ะว่ากลองที่ใช้นี่ซื้อมาจากช่างใดคะ
กลองที่ใช้นี่มาจากบ้านหัวดอนคอนสาย ที่จริงแล้วผมเป็นศิลปินอิสระที่เล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านได้ แล้วก็ส่วนมากกลองที่ได้ก็คือสั่งน้องจากบ้านหัวดอนคอนสายเนาะ น้องลีโอ แต่ว่าก็มีหลายๆ ช่างอยู่ดอกในโซนนั้น กลองที่ใช้ แต่กลองแถนนี่ก็ใช้ประกอบเป็นดนตรีพิธีกรรม เช่นว่าลงข่วงผีฟ้าผีแถนก็จะใช้กลองตัวนี้ในการเล่น น้อยๆ อยู่แต่ว่าดังดีนะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ กลองก็สั่งจากนี่ละ พิบูลเฮานี่ละ บ้านหัวดอนคอนสายนี่ละ
และทีนี้ผมอยากรู้ว่าชุมชนบ้านหัวดอนคอนสายเนี่ยครับ มีแนวทางในการสืบสานมรดกภูมิปัญญาการทำกลองของชุมชนนี่จั่งใดแหน่นะครับ
คนรุ่นใหม่ต้องมาสนใจ มาสืบสาน บ่ให้มันหายไปจากชุมชนเฮา ให้เยาวชนหรือเนี่ยล่ะ เจนเฮานี่ล่ะ มาศึกษาว่ากลองมันเฮ็ดจั่งใด เอาไม้หยังมาเฮ็ด เอาหนังมาให้ กรรมวิธีต่างๆ เนี่ย จากคนรุ่นก่อนนะ เฮา คนรุ่นใหม่ต้องให้ความสนใจนะ จั่งสิสืบสานบ่ให้มันเลือนหายไปจากชุมชนนะ ถ้าบ่มีรุ่นใหม่มาเฮ็ด ผู้เฒ่าก็เฒ่าก็ล้มหายตายจากไป ก็บ่มีไผมาสืบสาน ถ้าบ่อาศัยพวกเฮานี่ล่ะ คนรุ่นใหม่มาอนุรักษ์ มาเฮียนรู้กลอง
ครับ แล้วทีนี้มีข้อเสนอแนะอิหยังบ่ครับ เกี่ยวกับที่พวกผมเนี่ยได้เฮ็ดโครงงานสังคมเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับการทำกลอง
เป็นเรื่องที่ดีเลย เพราะว่าเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องกลองเรื่องนี้ อยากให้โรงเรียนหรือว่าชุมชน โรงเรียนกับชุมชนเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันนะ มีการทำงานร่วมกันหรือร่วมกันนะ ชุมชนมีบุญมีงานก็เอาน้องๆ โรงเรียนมีวงก็เอาไปเล่นนะ ไปเล่นตีกลอง กลองยาว นู่นนี่นั่น คันโรงเรียนร่วมกับชุมชนมันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ ให้มันกลองนี่มันยังอยู่ เพราะว่ามีคนรุ่นใหม่ มีนักเรียนน่ะสนใจเล่นกลองยาวหรือเล่นวงมหรสพต่างๆ นี่นะ
ครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้สัมภาษณ์มื้อนี้ครับ
ข้อมูลจากการสัมภาษณ์อาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีซึ่งเป็นทั้งนักร้องศิลปิน และผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีพื้นบ้าน ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ดนตรีในงานประเพณีต่างๆ เช่น งานบุญบั้งไฟ ขบวนแห่กลองยาว และพิธีกรรมเกี่ยวกับผีตามความเชื่อท้องถิ่น อาจารย์ได้เล่าว่าท่านมักสั่งซื้อกลองยาวจากบ้านหัวดอนคอนสาย ตำบลทรายมูล ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกลองพื้นบ้านที่มีคุณภาพดี โดยเฉพาะในด้านเสียงและความประณีตในการทำ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ท่านเลือกใช้กลองจากที่นี่ในการแสดงและประกอบพิธีต่างๆ นอกจากนี้อาจารย์ยังได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้เรื่องดนตรีพื้นบ้านให้กับนักเรียน โดยมีการนำกลองที่สั่งซื้อมาสาธิตและให้ทดลองเล่น ถือเป็นกิจกรรมและการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่สร้างประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียนครับ ทั้งนี้การเก็บข้อมูลในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงงานสังคมศึกษา ซึ่งนักเรียนได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์และเรียนรู้จากบุคคลในท้องถิ่นจริงๆ เฮ็ดให้เข้าใจถึงคุณค่าของดนตรีพื้นบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ